บริษัท อีเด็นคัลเลอร์ ประเทศไทย จำกัด นำโดยคุณแตน ชุติมา อัศนีรดากร ผู้บริหารบริษัท อีเด็นคัลเลอร์ ประเทศไทย จำกัด ร่วมกับแม่ปุ้ย ปิยพร แสนโกศิก กรรมการผู้จัดการบริษัท TPN Global จำกัด TPN Global ผู้ถือลิขสิทธิ์เวทีนางสาวไทย ร่วมเป็นผู้สนับสนุนการจัดการประกวดนางสาวไทย 2567 และกิจกรรม Master Class Never Say Old Say Oh Gouri by Edencolor โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ มาศ ไม้ประเสริฐ รองคณบดี ฝ่ายวิจัยและพัฒนาและประธานผู้อำนวยการหลักสูตรบัณฑิตศึกษา วิทยาลัยการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และการชนิการ สุพิทยาภรณ์ นางสาวไทย พุทธศักราช 2566 ร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินกิจกรรม Master Class ในครั้งนี้ ณ วิทยาลัยการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
ค่ะ สวัสดีค่ะ แตนชุติมา อัศนีรดากรค่ะ CEO Eden Colors Thailand ค่ะ ก็วันนี้ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทางฝั่งของพี่ปุ้ยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณนะคะในฝั่งของอาจารย์มาศนะคะ ก็เป็นวันนี้เนี่ยเป็น Master Class นะคะของ Eden Colors นะคะ จัดร่วมกับนางสาวไทยค่ะ
จริง ๆ แล้วจะบอกว่าเมื่อกี้มอง เอ๊ะแนะนำตัวผิดหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะหมายเลข 36 ค่ะ
จริงๆแล้วบอกหมายเลข สายสะพายก็ไม่ใส่ดูสิเนี่ย
โดนว่าตั้งแต่วันแรกที่ขึ้นไปตอนที่รำวงแล้วค่ะ
ค่ะ วันแรกยังไม่รู้จัก
ไม่จำกัดอายุเมื่อไหร่ก็จะให้สมัครเลยนะฮะ
ใช่นี่ไงไป MUT ได้เลย อาจารย์มาศทำไมรู้ไหมคะวันแรกที่เห็นคุณแตนเนี่ยเดินเข้ามา ด้วยความสัตย์จริงนะก็นึกในใจว่าใช่
ค่ะรังสีอำมหิตใส่
<laughs> แม่ปุ้ยมองว่าเอ๊ะทำไมคนนี้เพิ่งมาทำไมเพิ่งเข้ากองมันเลทไป2 วันแล้วนะอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
คือนางก็มาเงียบๆนะคะปรากฏว่าไม่ใช่เป็นสปอนเซอร์เรา ก็เป็นที่มาของความงามที่ไม่ต้องอึดอัดในการ present เพราะว่าเจ้าของเขาก็อย่างที่เห็นนะคะ สวยมากเนาะ
ค่ะเรามาพยายามสวยสู้สวยอยู่ค่ะ
สวยสู้สวย
ค่ะ ก็วันนี้ต้องบอกว่ากิจกรรมเนี่ยเราก็มีการจัดในเรื่องของ Master Class ในเรื่องของตัว Products ของบริษัทนะคะซึ่งคอนเซปต์เนี่ยก็คือจะเป็น
ค่ะ
Product ที่ชื่อว่ากุรินะคะ กระตุ้นคอลลาเจนให้กับผิวหน้านะคะ โดยที่ทำให้ผิวหน้าเนี่ยผลิตคอลลาเจนขึ้นมาเอง โดยที่เรายังสวยในแบบฉบับของเราเองอยู่ ก็ตรงกับคอนเซปต์ของเวที
อันเนี้ย ใช่ อันเนี้ยน่าสนใจมาก
ค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันนะคะแม่ปุ้ยดูข่าวเยอะมาก แล้วก็ได้เตือนกับน้องๆ ผู้เข้าประกวดทุกเวทีของเราว่า เอ้ย เวลาที่ใกล้ๆจะประกวดเนี่ย พวกเธอส่วนใหญ่เลยบางคนเนี่ยเขาเรียกว่า Double อ่ะเขาเรียกว่าอะไรดี
Up up ใช่ไหมคะ
up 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 คือไปฉีดเยอะมาก
up up
ฉีดจนมัน overdose หรือฉีดแบบ ถี่มาก
เกินโดส
จนกระทั่งมันเกิดผลเสียกับผิวพรรณแล้วก็ใบหน้าของตัวเอง
เกิด side effect
นะคะใช่ อย่างปีที่แล้วเนี่ยมีเลยค่ะว่ามีผู้เข้าประกวดคนหนึ่งสวยมากเลยขวัญใจแม่ปุ้ยเลยแต่ว่าก็พลาดไปอย่างน่าเสียดาย เพราะ prelim final เนี่ยเขายิ้มไม่ได้เลย คือยิ้ม
หน้าตึง
มันยิ้มไม่ได้เลยเขาก็ตายแล้วคุณแม่ทำไงดีหนูยิ้มไม่ได้บอกเอาแล้วฉันจะทำยังไงฉันก็ไม่ใช่หมอมันคือของบางอย่างเนี่ยถ้าฉีดเข้าไป ไป up มันมากเกินไปไป boost มันมากเกินไปมันมีผลเสีย ทีเนี้ยก่อนที่เราก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะคุณแตนที่ได้กรุณาเป็นสปอนเซอร์เป็น main sponsor เราก็คิดอยู่เหมือนกันนะว่า คุยกันนานมากจนเธอน่าจะรำคาญ เพราะว่าเราจะต้องถามว่าสิ่งที่จะมา สนับสนุนในเวทีหรือในบริษัทของเราเนี่ย ข้อเท็จจริงคืออะไร เพราะเราไม่สามารถพูดสมมุติว่ามันดีปกติ แล้วก็ต้องมาพูดว่าดีมาก หรือว่า มันมีอันตรายบ้าง แต่ต้องมาพูดบอกว่าไม่มีอันตรายเลย TPN ไม่น่าเสี่ยง คือมันเสี่ยงไม่ได้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่คุ้มนะคะ เพราะเราอยู่ตรงนี้แสงเข้ามาตรงนี้เนี่ยไม่คุ้ม ก็เลยมีการคุยกับคุณแตนจน แล้วก็แอบไปปรึกษาคุณหมอด้านความงามอีกหลายท่านไม่ขอเอ่ยชื่อ เขาก็ได้คุณหมอเหล่านั้นท่านก็บอกว่า อันเนี้ยคือดีจริงกอริเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะที่ดีจริงเนี่ย กอริเปรียบเสมือนตัวนำที่พอฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยมันทำให้ตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ไปสร้างคอลลาเจนในตัวของเราเอง ไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหนก็ตาม นั่นหมายความว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดจากการ booster ด้วยตัวของตัวเอง ยกตัวอย่างเดี๋ยวนี้แม่ปุ้ยกำลังรักษาเข่าอยู่ที่เอ็นแล้วก็หมอนรองกระดูกเข่าฉีกเนี่ย ควบคู่ไปการผ่าตัดคืออะไรไหมคะ คุณหมอต้องมีการนัดเพื่อจะฉีดเกล็ดเลือดของตัวเองเนี่ยเข้าไป heal หัวเข่าของตัวเองให้มันมี การหายที่เร็วขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้น คิดว่าเป็นอันเดียวกันหรือเปล่าคะคุณแตน ใช้ตัวเองรักษาตัวเองอ่ะ
จริงๆมันเป็นหลักการเดียวกันเดี๋ยวอาจจะต้องถาม
อาจารย์มาศยืนยิ้มเลย
อาจารย์มาศนั่นว่าทำไมวันนี้เรามีแพทย์มา
<chuckles>
ใช
ด้วย
่
อ่าโอเค
ค่ะ
คุณหมอยืนยิ้มเลย
เชิญค่ะอาจารย์
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับว่า1นะครับในการทำให้เราดูเด็กอ่อนเยาว์เนี่ยมันมีการทั้งใช้สารของตัวเองอย่างเช่นเกล็ดเลือดเอามาสกัดเนี่ยมันจะมี growth factor นะครับหรือบางครั้งอาจจะมี growth ใครเคยได้ยิน growth hormone มันก็ยังเป็นสิ่งที่ร่างกายเราผลิตแต่ growth hormone นี่เราไม่ได้เอาของคนอื่นมาใส่นะมันเป็นสารเคมีที่เขาผลิตแล้วเหมือนของเรากับการใช้สารที่ร่างกายเราไม่เคยมีนะครับซึ่งสารพวกนี้เนี่ยมีสารที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าปลอดภัยนะครับคือใช้ทางการแพทย์ได้ปัจจุบันสารเหล่านี้ได้รับความนิยมมากเพราะว่าใส่เข้าไปแล้วมันกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนซึ่งพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ของใหม่นะครับมันมาจากไหมครับไหมที่เย็บแผลเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ไหมที่เย็บแผลเนี่ยมันมีไหมชนิดไหมละลายซึ่งพวกนี้เราจะเย็บในลำไส้เพราะว่าเราผ่าตัดลำไส้เย็บเสร็จปุ๊บเราให้หมอมาตัดแผลตัดไหมไม่ได้ไง
ไม่ได้แล้วเย็บแล้ว
มันต้องเป็นไหมละลาย ปรากฏว่าไอ้สารพวกนี้เนี่ยมันเอามาเป็นผงแล้วก็ทำเป็นของเหลว แล้วเมื่อฉีดเข้าไปแล้วมันกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นตัวที่เริ่มได้รับความนิยม เพราะว่าเวลาอายุมากขึ้นนะครับอย่างตัวเองก็ยอมรับอายุมากขึ้นเนี่ยหน้าเนี่ยแก้ไขได้หมดนะ แต่ล่าสุดเนี่ยไปเที่ยวฝรั่งเศสน้องเขาบอกว่า เขาไม่เชื่อหรอกว่าอายุเท่าไหร่เพราะดูหน้าเขาไม่เชื่อ
เออเออ
แต่พอเขาดูคอกับดูมือ <laughs> ครับ
<laughs> โอเคเชื่อได้อะไรอย่างเงี้ย
กลับมาถึงปุ๊บไม่เชื่อเขารู้ว่าอายุมากแล้ว พอกลับมาปุ๊บไม่ได้เลยนะครับฉีดมือทันทีนะครับเดี๋ยวมาดูก็ได้ครับมือเด็กอยู่นะครับนะ
โอ้นั่นหมายความว่าอาจารย์มาศคะการฉีดกวาริเนี่ยมันไม่ได้ว่าพุ่งเข้าหน้าอย่างเดียว
ฉะนั้น ครับ
เรายังสามารถฉีดที่มือเราได้
ฉีดที่คอ
คอได้
เหี่ยวใช่คอเหี่ยวมือเหี่ยว
อ๋อ แต่นี่ไม่เหี่ยวนะคะฉีดไปแล้ว
ฉีดไปแล้ว
เอา
ฉีดไปแล้ว
สนใจฉันก็เหี่ยวเหมือนกันนะเธอ
<laughs>
ฮะ น่าจะลงไปอาบเลยอะ
เมื่อกี้ไปนั่งอินดิวอยู่ค่ะบอกว่า
โอเค
ใช่เพราะแม่ปุ้ยเป็นคนที่ไม่เคยฉีดอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว
อ่า
ไม่ใช่ว่ากลัวอะไรนะคะเป็นโรคเวลามีอะไรเข็มอยู่ใกล้ๆเนี่ยจะแบบโอเวอร์จะกลัวแต่ว่าเนี่ยพยายามสอบถามกอริมาพอสมควรละชอบตรงที่ว่า
เออ
เขาเป็นเหมือนเสมือนตัวนำที่เข้าไปทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดประสิทธิภาพในการผลักดันและก็เสริมสร้างตัวเองคอลลาเจนของตัวเองสร้างตัวเองฟูด้วยตัวเองมันไม่ได้เอาของแปลกปลอมมันอื่นอัดเข้าไปเพราะว่าดูข่าวเยอะคุณหมอเกิดจากอะไรอ่ะบางคนวันนั้นดูใน
ใช่
YouTube อ่ะคือหน้าเขาเสียไปเลยเป็นน่ากลัวมากเลย
หนึ่งนะครับ ของปลอมของเถื่อนมี
อืม
นะครับในยุคสมัยก่อนเนี่ยมันก็เป็นของที่เถื่อนอ่ะมันต้องยอมรับนะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีของจริงแล้วว่าอย่าไปฉีดของเถื่อนเลยนะครับสองนะครับ ฉีดโดยไม่ใช่แพทย์นะครับซึ่งอันเนี้ยคือสิ่งหนึ่งที่เจอหนักมากนะครับก็อยากจะเตือนนะครับว่าหน้าเรามันมีหน้าเดียวบางทีเราเลือกกินอาหารเนี่ยถ้าเราเลือกผิดท้องแค่ท้องเสียนะแต่ถ้าการทำความงามเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
มันจ่ายแพงอีกสักนิดคือบางคนเนี่ยยอมรับว่าเห็นแก่ราคาว่าถูกนะครับซึ่งของดีราคาถูกไม่มีครับจำไว้เลยนะครับแล้วที่ปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เกิดจากความถูกครับ
โอ้
นะเพราะฉะนั้นนี่คือ2เรื่องที่ต้องกังวล
คือเรามองว่าถ้าไปเจอของถูกแล้วก็ สิ่งที่มันติดตัวไปตลอดชีวิตหรือว่าจะต้องไปแก้ในราคาที่มันแพงกว่า10เท่าเนี่ยใช้ของจริง
ใช่
ราคามันจะสูงขึ้นนิดนึงแต่มันคือของแท้น่าจะดีคุ้มค่ากว่ากับชีวิตของเรา
ใช่ค่ะจริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่านั่นเป็นที่มาที่ไปอย่างที่บอกว่าแน่นอนว่าเรามีนางสาวไทยแล้วเรามีตัวผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จุดประสงค์ของบริษัทเนี่ยแน่นอนว่าเราอยากมาให้ความรู้ความเข้าใจกับ ลูกค้าทั่วไปด้วยนะคะในเรื่องของการที่จะเลือกใช้สินค้าแล้วก็เลือกใช้บริการคลินิกนะคะแล้วก็บวกกับเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะจากตัวของแตนเองในฐานะของ Importer นะคะแล้วก็จาก ในฐานะของมนุษย์คนหนึ่งที่ใช้บริการที่คลินิกความงาม
อืม
และก็จากแพทย์นะคะที่เป็น Certified นะคะคือคุณหมอที่มีความรู้นะคะโดยที่จะให้น้องๆเนี่ยค่ะ เป็นเหมือนตัวแทนของทุกๆคนนะคะมาร่วมกันทำเวิร์กช็อปนะคะแล้วก็น้องๆก็จะได้แบบได้แชร์นะคะในเรื่องของความรู้ความเข้าใจของตัวเองนะคะใน part แรกนะคะแล้วก็จะมี part ในเรื่องของ มันมีความรู้แล้วก็อยากให้สนุกด้วยแล้วก็จะมีในเรื่องของการทำกิจกรรม
ใช่
TikTok Challenge นะคะซึ่งจริงๆเนี่ยอยากจะให้ติดตามชมกันก็คือจะมีอะไรที่บันเทิงด้วยมีความรู้ด้วยนะคะและก็จะมีในเรื่องของสวยงามในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ
อืม ค่ะ ถูกต้อง
ซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าอยากให้ติดตามกัน
จริงๆแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ขอเสริมนิดหนึ่งนะครับว่าสวยอย่างเดียวไม่ได้นะครับเวทีนางสาวไทยใช่ไหมครับต้องงามอย่างมีคุณค่าดังนั้นที่น้องการเนี่ยไปเมื่อกี้ยังชมเขานะครับว่าที่น้องการเขาไปประกวดแล้วได้เนี่ยมันไม่ใช่ความงามอย่างเดียวมันต้องมีไหวพริบมีปฏิภาณและมีความสามารถรอบด้านดังนั้นคิดว่า
ใช่
challenge นี้เนี่ยจะทำให้เขาได้ทักษะแล้วก็ได้ฝึกฝนและเขาได้แสดงออกแล้วก็ได้พัฒนาการตัวเองให้มากขึ้น
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องจำเป็นมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเวทีการประกวดนางสาวไทยของเรานอกเหนือจากความงดงามแล้ว ไหวพริบปฏิภาณความรู้รอบตัวความฉลาดต้องมีจิตใจต้องดีก็อย่างที่บอกนะคะก็ตอบสนองกับคอนเซปต์ของสินค้าก็คือต้องไม่ปลอมปลอมไม่ได้เลยค่ะปลอมปุ๊บตุ๊บทันที
ใช
อยา
่
เออ
กผู้ที่ชนะในแคมเปญนี้ต้องเป็นแบบไหนตามที่พี่แตน
จริงๆเรามีค่าขนมมีรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆก็จะมีเป็นแบบเป็น
อ้าวเหรอคะโอ้
challenge นะคะที่เป็นกลุ่มให้น้องๆช่วยกันคิดแคมเปญนะคะเดี๋ยวจะมีอุบไว้ก่อนไม่บอกทั้งหมดไม่
แต่ไม่ได้ฉีดจริงๆใช่ไหม
spoil ไม่ spoil ฉีดไม่ได้ค่ะฉีดไม่ได้ค่ะ
ต้องฉีดในคลินิกแพทย์
ต้องไปทำในคลินิกเท่านั้นนะคะทุกๆท่านทำในคอนโดก็ไม่ได้นะคะ
ใช่
ทำในคอนโดเรียกว่า
ไม่ได้ไม่ได้ โอเคอันนี้ล้อเล่นก็ วันนี้ก็จะมีในเรื่องของตัว challenge อย่างที่บอกว่าน้องๆจะได้ใช้ไหวพริบเป็นการชิมลางก่อนขึ้นเวทีด้วยนะคะแล้วก็ทำกิจกรรมวิดีโอ
ถูกต้อง
TikTok สนุกๆกันนะคะก็จะเป็นใน part ของ part นี้ จริงๆเนี่ยขออนุญาตขายของนิดนึงนะคะเราจะมีเพจในเรื่องของการให้ความรู้ความเข้าใจกับ คนไข้ทั่วไปนะคะชื่อ IG ก็คือ Eden Colors Thailand นะคะอันนี้สามารถเข้าไปถามได้แต่ด้วยความที่เราเป็นผู้นำเข้าเราไม่ได้จัดจำหน่ายตรงให้กับ คนไข้ที่ไปใช้บริการเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ที่เราออกมาเนี่ยเราออกมาให้ความรู้แล้วก็ให้ตระหนักถึงความปลอดภัยแล้วก็ให้การใช้สินค้าที่ถูกต้องอย่างที่บอกอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้สามารถที่จะ
ประชาชน
inbox หรือเดินเข้าไปสอบถามคลินิกชั้นนำได้เลยคือถ้าจะเห็นเนี่ยจะมีเห็นรูปหน้าของ brand ambassador ของเราหรือที่เขียนว่าโกริ ก็ไปถามเลยว่าโอเคสินค้าเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วคุณหมอเนี่ยจะให้ความรู้เพราะว่า product แต่ละตัวเนี่ยและคนไข้แต่ละคนเนี่ยเราคุณหมออาจจะให้การรักษาที่ไม่เหมือนกันถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
อันนี้ต้องปรึกษาแพทย์
อันนี้ก็ต้อง ใช
ใช่ครับ
นะ
่
ใครที่บอกว่าหิ้วกระเป๋าไปแล้วฉีดได้เลยห้ามเด็ดขาดนะคะ อันตรายมากอะไรยิ้มยิ้มทำบ่อยแล้วสิ
<laughs> เอ๊ะ
เนี่ยยิ้มอย่างเงี้ยทำบ่อย
รู้สึกเหมือนมีคนร้อนตัว
ไม่ได้นะคะอันตรายมากเพราะว่าวันนี้
<laughs> รู้สึกตอนนี้มีพลังร้อนเยอะนะคะ
รู้สึกว่าไม่ต้องใครนะแถวนี้นะคะสื่อแถวนี้ยิ้มเล็กยิ้มน้อยมันอันตราย
ก็ได้ถ้าสนใจก็ติดตามได้ที่เพจค่ะ
ค่ะ
หรือว่าคลินิกชั้นนำได้เลย หรือจริงๆ
ได้เลยค่ะ
แอบป้ายยาค่ะ ก็ของอาจารย์ก็มีสอน <laughs> นักเรียนแพทย์อยู่
เรา สอนอยู่ใช่
มี
อาจารย์
ครับ
สอน
สอนนักเรียนแพทย์ด้วยค่ะ
ใช่อาจารย์สอนเรื่อง anti aging
ใช่ครับแล้วก็มีหลักสูตรความงามด้วยครับเรามี2
ใช่
ใช่
หลักสูตรครับ
ใช
ใช่
่
เป็นเรื่องที่ดีมาก
จริงๆคือการไหนหรือมี
อ๋อ
ๆเดี๋ยวนี้ของปลอมเยอะ
บาร์โค้ดหรือว่ามี
โอ้โฮจริงๆแล้วเนี่ย มีในเรื่องของตัวเป็นวิธีการบาร์โคดอยู่เอาเป็นว่าเอาอย่างงี้ค่ะตัวสมมุติถ้าใช้ตัว
บาร์โค้ดเนาะ
Gouri ใช่ไหมคะเวลาที่เข้าไปใช้บริการที่คลินิกเนี่ยเราจะมีเป็นตัว Lot Number อยู่นะคะจริงๆแนะนำว่า1คือให้คลินิกเปิดกล่องใหม่ให้ดูนะคะอย่ามาแบบถือถาด syringe ขอกล่องเลยค่ะแล้วจะมีตัว Hologram ที่เป็นสีทองน่ะค่ะปิดกล่องอยู่เพราะฉะนั้นกล่องจะไม่สามารถเปิดได้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ มีนักแสดงมาด้วยวันนี้
แล้วเวลาฉีดมันจิ้มไปที่หน้าเลยเหรอคะนี่อยากฉีดนะเนี่ยแต่ก็ยังกลัวเจ็บ
อา
หมอยังยิ้มให้เลยค่ะ
ค่ะก็เป็นเคสต่อไปอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะอันนี้อยากฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะว่า2สติ๊กเกอร์2ตัวเนี้ยจะไม่โดนเปิดออกนะคะแล้วก็อันเนี้ยจะเรียกว่า
หมอมาทำเลย นี่ต้องมี
hidden tag นะคะเราสามารถโหลดได้เดี๋ยวจะมีตรงหน้าเว็บไซต์ของบริษัทนะคะก็คือโหลดปุ๊บสแกนปุ๊บมันจะขึ้น QR code เลยนะคะกับอีกอันหนึ่งพอเปิดกล่องข้างในเนี่ยจะเจอ
อืม
lot number คุณหมอเนี่ยเขาจะเก็บเอาไว้ที่คลินิก1อันแล้วเราเนี่ยเอาเก็บกลับบ้านด้วยเพราะเวลาที่สมมุติอาจเกิดอาการที่เราไม่คาดฝันแต่ต้องบอกว่า product ทุกตัวเนี่ยเขาทำออกมาเพื่อความปลอดภัยแหละค่ะแต่บางครั้งคนไข้แต่ละคนถูกไหมคะอาจารย์
ใช่
อืม
reaction อาจจะไม่เหมือนกัน
อืม
ก็อยากให้เก็บ lot number เอาไว้ที่ตัวเองหากถ้าเกิดเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์เนี่ยเราสามารถที่จะเช็กล็อตอันเนี้ยกับที่คลินิกแล้วทางคลินิกเนี่ยแจ้งมาที่บริษัทบริษัทจะ
มันจะได้เทียบได้
report ไปที่โรงงานที่ต่างประเทศนะคะ
ค่ะอันนี้ก็คือนำเข้าทั้งหมด
ใช่
ค่ะ
ก็ยังไงก็ฝากตรงนี้ประชาสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะคะ
บ้างกับกิจกรรมวันนี้
ก็อย่างน้อยๆพี่ปุ้ยว่าก็ได้ความรู้นะเป็นความรู้ที่เกี่ยวกับความงามของตัวเองว่าอันที่หนึ่งคือเด็กๆหลายคนเนี่ยรู้เลยก่อนที่จะมาถึงเวทีใหญ่เนี่ยเขาผ่านเวทีเล็กเวทีน้อยมาแล้วบางทีก็เสี่ยงอ่ะ ฟังจากเด็กๆเล่าเองบอกเธอ เธออย่าทำอย่างนั้นนี่เธอมาหาฉันเนี่ยฉันเอาน้ำเลยจิ้มให้เธอเธอก็รับเลยเหรอไม่ได้นะ ก็คือจะมีบอกเด็กๆว่าอย่าเด็ดขาดเพราะว่าต้องเข้าใจว่าเส้นทางของน้องๆก่อนที่จะมายืนอยู่ในเวทีใหญ่อย่างเงี้ยเขาเก่งมากเลยอ่ะเขาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการต่อสู้ผ่านอะไรมาเยอะมาก ใช่ว่าจะมีคนสนับสนุนทุกคนเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องๆจะได้ในวันนี้คือความรู้ในเรื่องของ เวชสำอางแล้วก็ความรู้เรื่องของการที่จะดูแลตัวเองอย่างไรให้มันสวยอย่างปลอดภัยและที่สำคัญก็คือสวยในแบบฉบับที่ตัวเองเป็น อันนี้สำคัญ
ใช่ค่ะ